สวัสดีครับ ช่างทัยครับ เนี่ยวันนี้จะแบ่งปันนะฮะ มาชวนเพื่อนๆดู ลูกปืน ข้างข้อคลิก 125i นะครับว่า การเลือกซื้อควรจะเลือกซื้อแบบไหนดีนะครับลูกปืน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวาเนาะ ฝั่งขวา นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวกักน้ำมันแล้วก็เหวี่ยงน้ำมันเข้าไปเลี้ยงข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ มาดูส่วนนี้ก่อนส่วนนี้ ปั๊มครับปั๊มจะทำงานตรงนี้นะครับ ปั๊มทำงานตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นมาเนี่ย ดูแนวท่อขึ้นมาเลี้ยง ด้านบนนะครับ ด้านวาล์วด้านบน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเข้ามาตรงบากนี่ครับ บากนี้ ออกมานี่แล้วจะ ออกมานี่ปุ๊บก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้พอดี ระหว่าง ไอ้ กรอบตัวนี้นะครับ cover ตัวนี้กับไอ้ ลูกปืน คราวนี้เวลาที่เราไปซื้อลูกปืนเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะไม่มีฝาปิดตัวนี้ครับ คราวนี้ก็มีข้อสงสัยว่าเอ้ยถ้าไม่มีฝาปิดอ่ะ มันจะรั่วไหลไหมคือปริมาณน้ำมันมามันแบ่งขึ้นไปเลี้ยงด้านบนส่วนนึงอ่ะ แล้วก็ต้องแบ่งมาเลี้ยงตรงข้อเหวี่ยงส่วนหนึ่ง นี่ผมคิดว่าความคิดของผมนะ ของช่างนะช่างคิดว่าควรจะมีฝา ปิดตัวนี้เพื่อให้เต็มประสิทธิภาพเพื่อให้น้ำมันตัวเนี้ย เข้ามาเลี้ยงข้อเหวี่ยงได้เต็มที่ไม่มีรั่วไม่ไหลออก มันสูญเสียน้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะก็ต้องควรจะดีกว่าอยู่แล้วเนาะน้ำมันที่มาเลี้ยงเยอะตามถึงปริมาณของมัน ครับก็ฝากไว้ให้ เพื่อนๆช่างได้ พิจารณากันดูนะครับ ว่าส่วนนี้ที่บอกไปมันถูกไหมมันใช่ไหม คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ